ค่าราคาไม่ดีนะครับ เป็นกำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เพราะว่าราคาข้าวเปลือกตกต่ำมาก พูดถึงข้าวนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเองกระทรวงพาณิชย์กำหนด เกณฑ์กลางอ้างอิงประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งวดที่หนึ่งนะครับ ก็คือคนที่เก็บเกี่ยวนะครับ เป็นงวด สิบห้า ตุลาคม เก็บเกี่ยวย้อนหลังระหว่าง ห้าถึงสิบสี่ ตุลาคมนะครับ มาดูเกณฑ์นะครับว่า ได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ อยู่ที่ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่ บาท ยี่สิบสาม สตางค์นะครับ ชดเชยตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท เจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ด้วยกัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ชดเชยตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีนะครับ ตันละ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์ ชดเชยตันละ หนึ่งพันห้าสิบสอง บาท สิบสาม สตางค์นะครับ ส่วนข้าวเปลือกเจ้า ตันละ แปดพันหกสิบห้า บาท สามสิบแปด สตางค์ ชดเชยตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์นะครับ ส่วนข้าวเปลือกเหนียว ตันละ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบสาม สตางค์ ชดเชยตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ด้วยกันนะครับ อ่า อันนี้ถือว่าเป็นแค่งวดแรกนะครับ ส่วนงวดอื่นๆนะครับ จะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่งประมาณน่าจะเป็นวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ เรื่องของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็น่าเห็นใจอยู่นะครับ ส่วนคนที่ถามถึงเรื่องอื่นๆเกี่ยวกับข้าวนะครับ เงินส่วนต่างอื่น เงินช่วยเหลือนู่นนี่นั่น เดี๋ยวรอมติคอรอมอก่อนนะครับ